มันถึงไง
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่รัฐมาเก็บน้อยหนานะคะ นี่ฤดูกาลของน้อยหนานะคะ ทุกคน
เห็นบ่เหน็บอยู่กับบังเสาปูนละ
นู่น แดงจึงครึงอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่รัฐจะเข้าไปดูให้
เสาปูนแหม
นี่ตาบอกแง่เลยพี่น้องเก็บ
จะเพิ่นย่างเข้าไปพูน
เดี๋ยวพี่รัฐพี่เอามาให้ นี่ทุกคน โอ้ยหมด หมด
โอ้นกหมดนกเจาะ
หมดเจาะพี่น้องหมดลายออกมาก่อน ถอยก่อนพี่น้องถอย <laughs> มาตั้งพี่เอานี่ตะกอเอา ป้าดผู้ใดเห็นบ่ ดกโอนโตนเอ็นเตนอยู่นะคะ ทุกคน นี่เราก็จะเก็บใจ เอาไปบ่มก่อนพี่น้องมันแก่จัดแล้ว หวานค่ะทุกคนสุกจากต้นเนาะ พี่
โอ้นกกิน
มึงหลายหลาย
งาเอาอะไรบ่
เอาไปได้ไปเอาไหม เอาไปได้เพราะว่าอย่างดูวะ อุ้ยนกกินเอาไปได้เด้นี่นกกินน่ะ
นกกินยาว
เพราะว่าที่เป็นเชื้อโรค นี่พี่น้อง สองหน่วยพุ่นเด้ อืม ลูกเริ่มเลย ป๊าดพี่น้องมือ ดกอีหลีพูล่ะ เต็มเลยค่ะทุกคน นี่ตั้มๆก็มี
อืมจะหน่วยใหญ่ใครเนี่ย
นี่ลูกเริ่มเลยนี่ ตาใหญ่ๆเลย ยังไม่แก่นะเนี่ย แก่หรือยังวะ
เบิ่งตามัน
เว้ย คือขี้ดื้อใช่ปะ เนาะ มาขี้ดื้อขี้ดื้อพี่น้อง เพีย โอ้ ไว้สำนีละค่ะพี่น้องจ้า เก็บบักเขียบก่อน พบพ่อกันไหมได้อจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะทุกคนเมืองลูกนี่ ว้าทุกคนเมือง หลายหลาย อิหลิ เพีย ลูกนี้ก็จะสุกแล้วนะคะทุกคนจริงๆเราต้องตัดแบบนี้เด้ออิหลิ นี่บ่จำเป็นแล้วพี่น้องดึงเลยสุกแล้ว นี่สุกคาต้น นี่สุกคาต้นเลยจ้า นี่จังเลยใหญ่ๆ เพีย ป้าดมือนี้พี่รัฐพามาเก็บบักเขียบค่ะพี่น้องจ้า เก็บน้อยหนาเนาะทุกคนเนาะเอาไปบ่มจ้าแกจัดแล้วพวก มึงมีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ วันนี้เรามาบุกสวน อาสายเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ มาบุกสวนอาค่ะทุกคนไม่ได้ปลูกแต่ได้กินนะคะทุกคน <laughs> ไม่ต้องปลูกนะคะ ทุกคนแต่ได้กิน เอาไว้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า นี่มีแต่ลูกใหญ่ๆตาดีใหญ่นะคะนี่ พูดเหรอ เอาไว้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะที่คอยสนับสนุนช่องอยู่ตลอดเวลาเวลาพี่น้องจ๋า พบพ่อพบพานแต่สิ่งดีๆในชีวิตเด้อค่ะสวัสดีค่ะ